เอาละครับกลับมาในช่วงนี้นะฮะช่วงสุดท้ายของคุยข่าวยามเย็นทางช่องแปดกันแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
หมดหรือยังครับประเด็นข่าวของเรา
ยังมีข่าวต่างประเทศเรื่องของเสือเสือดุร้ายมากเคยได้ยินสำนวนไหมคะเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
ฮะ
ค่ะ
เออ
ยกเว้นเสือใบ รวมกันได้แต่นี่เป็นเสือตัวเดียวที่ดุร้าย
<laughs>
ค่ะ
มากฆ่าชีวิตชาวนาอินเดียไปแปดชีวิตแล้วนะคะล่าสุดเนี่ยเสียไปอีกหนึ่งชีวิตเนี่ยเป็นชาวนาเหมือนเดิมเลยโดยทางการกำลังออกไล่ล่าแล้วก็ตามจับคือถ้าพบเนี่ยสามารถฆ่าได้ทันทีเลยเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านป่าไม้ของรัฐอุตราค่ะทางตอนเหนือของอินเดียระบุว่าพบเสือตัวหนึ่งฆ่าแล้วก็ทำร้ายชาวนาตอนนี้ตายไปแล้วแปดศพนะคะรอโอกาสที่จะตามติดตามไล่ล่าแล้วก็สังหารเสือตัวนี้ภรรยาของชาวนาผู้ตายค่ะก็เล่าว่าเสือตัวนี้ลากสามีเข้าไปในป่าใกล้ๆก่อนจะขย้ำเสียชีวิตและจากนั้นก็หนีไปในป่าไผ่ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่ายากต่อการติดตามแล้วก็แกะรอยมากๆแล้วมีความเป็นไปได้ว่าเสือตัวนี้ฆ่าคนไปแล้วเนี่ยก็คือแปดศพด้วยกัน รวมของล่าสุดเนี่ยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยแต่ก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าเป็นตัวเดียวกันหรือไม่แต่ว่าแน่นอนว่าเสือตัวนี้ยังคงป้วนเปี้ยนแล้วก็วนเวียนอยู่ในป่าแห่งนี้ล่ะค่ะแล้วก็ป่านี้ก็จะมีเสืออยู่ประมาณสองร้อยกว่าตัว
โอ้โห โอ้โห
ก็ต้องดูกันว่าเป็นเสือตัวไหนนะคะ
ฮะ
น่ากลัวจัง มีเสือสองร้อยตัวนะคะ
อืม
อ
ห้า
ตายไปแปดแล้วน่ะ
ื
ห้า
โอ
มนั่นน่ะสิคะ
้
อ่ะนะคะ ช่วงนี้เทศกาลตรุษจีนช่องแปดของเราก็ต้อนรับปีม้ามหาเฮงนะคะ ด้วยการแจก
อ่า
iPhone สีทองเลยค่ะ แจกกัน แปด เครื่อง แปด วันเลยนะคะ คุณผู้ชมกติกานั้นง่ายมากจริงๆ ก็ดูรายการต่างๆของทางช่องแปดเนี่ยดูกันไปทั้งวันเลย เห็นรหัสขึ้นมานี่นะคะ เห็นรหัสปุ๊บพิมพ์ปั๊บส่งมาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ มาลุ้นกัน
กับ
เราแจก iPhone ห้า เอส วันละหนึ่งเครื่องนะคะสนับสนุนโดยครีมทองคำ
อืม
Counter Concept กติกานั้นอย่าลืมพิมพ์ ซี ซี มาด้วยนะ เป็นชื่อของผู้สนับสนุน
ห้า
เนี่ยครีมนี้เขาบอกว่าคนดังทั่ววงการเขาเลือกใช้
นี
ห้
ใช้แล้ว
่
า
จะหน้าสวยเหมือนจ้าจ๋าพิมรตานี่แหละค่ะ
จ้า
หน้าเด้งเป็นทองต้อนรับปีม้ามหาเฮงกันเลยนะคะ
ฮะ
ค่ะ
นะคะ
อ่าส่วนนี่เลยครับคุณผู้ชมครับสัญลักษณ์ของวันทหารผ่านศึกดอก
อืม
ค่ะ
ป๊อปปี้นั่นเองนะฮะคือเขามีการรณรงค์นะฮะแล้วก็เอาไปจำหน่ายตามพื้นที่ทั่วไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปเจอไม่ว่าจะเป็นน้องๆอาสาสมัครนักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
หรือว่าคนที่เป็นตัวแทนขายเนี่ยนะฮะก็อุดหนุนนิดนึงครับดอกนึงเนี่ยอย่างที่ติดในเสื้อเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับสมทบในส่วนของโครงการทหารผ่านศึกนั่นเองเอาไปช่วยกับครอบครัวผู้ที่ผ่านศึกสงครามมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ปัจจุบันนี้ก็ยากลำบากนะฮะอันนี้เขาก็ทำกันทุกๆปีปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นปีนี้ก็อุดหนุนกันหน่อยละกันนะครับ
อืม ค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ค่ะ
คนไทยมีน้ำใจนะคะ
อืม
เอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราสำหรับคุยข่าวยามเย็นด้วยนะคะ ขอบคุณ Sharp Document Solution ผสานความต่างรวมเป็นหนึ่งเพื่อธุรกิจคุณจาก Sharp ขอบคุณสมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภท โทรกันไปได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่พัน ค่ะ
ครับเนื่องในโอกาสวันนี้วันตรุษจีนนะฮะ
ค่ะ
เราพาไปดูบ้านเราเรียบร้อยละ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยววันนี้ภาพปิดท้ายจะพาไปดูในต่างแดนกันหน่อยทั้งจีนและก็เวียดนามตรุษจีนของบ้านเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวไปชมเป็นภาพปิดท้ายกันพรุ่งนี้กลับมาเจอเราสามคนใหม่ช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
恭喜你，恭喜你，恭喜你，恭喜大家万事如意。多少人盼望春的消息，那是因为春天太美丽。